ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ที่มีนักเรียน3คนเลือกนะคะ เข้าออกประตูของห้องประชุมนะคะ ถูกไหมใช่ นักเรียน3คนเลือกเข้าออกจากประตูจากห้องประชุมนะคะ โดยที่ห้องประชุมเนี่ยมี3ประตูนะคะ เด็กคนแรกนี่เข้าประตูไหนออกประตูนั้น เด็กคนที่2เข้า ประตูไหนก็จะไม่ออกประตูนั้น ก็จะเหลือทางออกแค่2ทางที่เหลือ แล้วก็เด็กคนที่3นี่อยากจะเข้าประตูไหนออกประตูไหนคือตามสบายใจเขานั้นผ่านมาแล้วเป็นกฎการคูณนะคะ ข้อก่อนหน้า วันนี้เรามาดู กฎการคูณข้อต่อๆไปนะคะ ก็คือมาดูวันนี้เขาบอกว่าต้องการสร้างจำนวนที่มี3หลักนะคะ ก็อะไรบ้างล่ะ100จนถึง999 จากเลขโดด5ตัวนี้นะคะ2 4 6 8 7 8 โดยที่แต่ละหลัก ต้องไม่ซ้ำกัน มีเลขโดดแต่ละหลักไม่ซ้ำกันนะคะ จะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวนกี่ตัว อันนี้คือ ปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขว่าเราจะทำได้เท่าไหร่ยังไงนะคะ การสร้างจำนวนที่มี3หลักเราเปิดไว้ก่อนเลยนะเปิดไว้3อันเลย เนื่องจาก3หลักก็เปิดหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยนะคะ ทำการเลือกเลขโดดที่กำหนด นะคะ โดยหลักใดก่อนก็ได้ อันนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขเยอะแค่บอกว่าไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นจะเอาเงื่อนไขไหนก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้น เลขโดด นะคะ ขั้นที่1มันก็จะมีอยู่3ขั้นตอนนะคะ เลขโดด1ตัวเป็นหลักหน่วยนะคะ เราเลือกหลักหน่วยเราเลือกได้5ตัว ครับ จาก2 4 6 7 หรือ8เลือกมาเลยตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเลือกได้5วิธี5ทางเลือก2ก็ได้4ก็ได้6ก็ได้7ก็ได้8ก็ได้ได้5ทางเลือก พอเลือกไปแล้ว1ตัวเป็นใครที่อยู่ในนี้นะคะ เป็นใครก็ตามที่อยู่ในนี้ อาจจะเป็นเลข2เพราะฉะนั้นเลข2ก็จะอดและก็จะเหลืออีก4ทางเลือก หลัก10ก็จะเหลืออีก4ทางเลือก นะคะ จะเลือกใครก็ได้เลือก4เลือก6เลือก7เลือก8สมมติเลือก8สมมตินะคะ เลือก8เราอาจจะเลือก6ก็ได้ สมมติเลือก8เราก็จะเหลือสุดท้ายไปอีก3ทางเลือก ก็คือ4 6 7เพื่อจะให้เลขโดดไม่ซ้ำกันแต่ละหลักนะคะ เพราะฉะนั้นจบแล้วนี่คือ3ขั้นตอน ก็คือขั้นตอนของหลักหน่วยเลือกได้เท่าไหร่ ขั้นตอนของหลัก10เลือกได้เท่าไหร่นะคะ กี่ตัวเหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัวนะคะเหลือกี่ตัว เพราะฉะนั้นก็เอา3เนี่ยค่ะ วิธีของหลักหน่วย วิธีของขั้นตอนหลัก10วิธีของขั้นตอนหลักร้อยเนี่ยมาคูณกันก็จบเป็น60จำนวนแค่นั้นเองนะคะ โดยประมาณวิธีการทำแบบนี้เนาะต่อมา ตัวอย่างถัดมามาดูตัวอย่างถัดมานะคะ ข้อนี้มาดูนี่ทะเบียนรถนะคะ ก้องการูนมาแม่ทำให้
แม่คะ เสื้อ เช็ดมาอย่าง
ว่าเสร็จหมดยัง
หมดแล้วค่ะ
ได้เดี๋ยวเปิดให้
หนูว่าทั้งหมวกเสื้อกระโปรงรองเท้า
ระบายสีก่อน ระบายสีก่อนนะสีน้องเอาไปเก็บใหม่เยอะแยะระบายสีสวยเลย มันจะได้จบมันจะเหลือแค่เลขศูนย์อย่างเดียว
แม่น้ำจะนั่งก็อยากด้วยเขาให้ระบายสีด้วยเหรอเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิเธอจะใส่เสื้อสีขาวเหรอจ๊ะ
ใช่
นะพอก่อน
หนูใส่เสื้อสีขาวหนูใส่กระโปรงสีแดง
ระบายสี ใช่ แล้วก็ระบายสีให้สวยๆนะสีเต็มเลยเธอเก็บไประบายไป แล้วเดี๋ยว
มันเต็มเลยจริงเหรอ
ค่อยมา โอ้ยไว้ในกล่องนั้นเยอะแยะไม่รู้หายไปไหนหมดแล้วอยู่ในห้อง
ไม่ก็เป็นนะ
แล้วก็อะไรนะเดี๋ยวพี่ก้าว เดี๋ยวให้พี่ก้าวไปเขียนพี่ก้าวไปเขียนพวก natural sound กับ artificial sound ก่อนนะไปกินหน่อยเดี๋ยวมากินน้ำอันนี้นะ
มาดูนี่สิ
เดี๋ยวมากินน้ำแก้ว
เขาคือ
มากินน้ำกินนมไป
เชื้อคือ
เก่งก้าวหิวมากไหมอ่ะ
คือ อีกเบลกระดาษของพี่มาให้หน่อยทำไมอ่ะ โอ้ย
ให้ลูกสอนก่อนไปกินข้าวหิวข้าวทำได้
ถ้าเอากระดาษของพี่มาพี่วาดรูปหน้าหนึ่งนะเอาไหม อะไรนะ เพราะว่าเก่งให้พี่
ข้อนี้นะจ๊ะ
แล้วของเขาหนังสือเรียนแบบน่ะ
หมายเลขทะเบียนรถยนต์ส่วนบุคคลเป็นไงเสียงดังไหมเด็กๆแต่ละคนลูกๆ
นะสีแดงมา
รถยนต์ส่วนบุคคลนะคะเขาบอกว่าทะเบียนรถจะต้องประกอบด้วยนะคะเลขโดด1ตัว
จะวาดรูปของพี่
ที่ไม่ใช่ศูนย์นะตามด้วยพยัญชนะไทย
ทำไมเจ้าต้อง
2 ตัวและจำนวนเต็มบวก
พูด
<laughs> ต้องเต็มบวกแล้วที่ไม่เกิน4หลัก ไม่เกิน4หลัก1จำนวนโอเค โดยพยัญชนะที่นำมาใช้จะมีเพียง35ตัวเท่านั้นนะคะมีเพียง35ตัวเท่านั้น ไม่พยัญชนะที่ไม่นำมาใช้มี9ตัวโอเคมี9ตัวได้แก่พวกเนี้ย ขวดคอคนซอโซ่กระตักทอมโทปอปลาฝอฝาฟอฟันหอหีบนะคะพวกนี้ไม่นำมาใช้จงหาว่าหมายเลขทะเบียนรถส่วนบุคคลนั้นจะมีได้กี่หมายเลขมีไม่เกินจะมีได้ไม่เกินกี่หมายเลข
ได้
ไม่เกินกี่หมายเลข มีองค์ประกอบ3ส่วนมี3ขั้นตอนที่ต้องทำ
เรียน
มีองค์ประกอบอยู่3ส่วนถูกต้อง
เลขการสอน
ก็คือส่วนของเลขโดด1ตัวที่ไม่ใช่เลข0
เอา
มีเลขตัว1ตัวที่ไม่ใช่เลข0เพราะฉะนั้นก็มี9วิธีให้เลือกก็คือจะเลือก1หรือเลือก2หรือเลือก3หรือเลือก4 5 6 7 8 9เลือกได้9วิธีอ่ะ9วิธี จากนั้นพยัญชนะ2ตัวเขาบอก2ตัวนะคะ2ตัวก็คือ มีทางเลือกเท่าไหร่ล่ะมี35ตัวไม่ได้บอกว่าห้ามซ้ำกันเพราะฉะนั้น2ตัวก็2ตำแหน่งเราเปิดไป2ตำแหน่งตัวนี้อาจจะเป็นกอไก่ตัวที่2อาจจะเป็นกอไก่ด้วยก็ได้แล้วจะเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่กอไก่ก็แล้วแต่แต่ว่าแปลว่าแต่ละตัวเห็นไหมคะเขาเป็น2ตัวก็แต่ละตัวมีทางเลือก35ทางมีทางเลือก35ทางก็คูณกันสุดท้ายนะคะขั้นตอนที่3นี่ขั้นตอนที่1นะขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3จำนวนเต็มบวกไม่เกิน4หลัก นะคะจำนวนเต็มบวกไม่เกิน4หลัก โอ้ไม่เกิน4หลักด้วยนะคะว่าไม่เกินคืออะไร1ได้ไหม ก็ได้ไม่เกินใช่ไหม28ได้ไหมก็ได้ใช่ไหมคะมันไม่เกินนี่2หลักหรือ300ชอบเลยนะ357เกินมาก็ไม่เกิน8,789ได้ไหมก็ไม่เกิน สวยมากค่ะโอเค อ่ะไปวาด natural sound artificial sound ก่อนป่ะหนังสือมีป่ะ แป๊บเดียวเดี๋ยวค่อยเขียนนะแป๊บเดียวนะพอดีแม่นี้อยู่อ่ะ นะคะ วาดรูปได้เลยนี่ไง natural sound เธอไปดู น้องก้าวไปดูอันนั้นไปรู้ป่ะเอาเล่มนั้นมาให้แม่ดูป่ะขอไป เด็กๆทุกคนโอเคจำนวนเต็มบวกไม่เกินเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยได้1หลักก็ได้2หลักก็ได้3หลักก็ได้4หลักก็ได้นะคะ แต่พอมาเป็น5หลักปุ๊บสมมติเป็น 10,000สมมติเล่นๆ 10,000 อันนี้คือไม่ได้แล้วเพราะว่าเกิน4หลักนะคะ หยิบเล่มสีเหลืองมาให้แม่ดูหน่อยเร็วมา หนังสือเล่มเหลืองภาษาอังกฤษอะค่ะลูก วาดเลยเชิญตามสบายวาดเลยค่ะวาดเลยค่ะไม่เป็นไร จากกฎการคูณหลักการคูณก็จะได้ว่าทะเบียนรถยนต์เนี่ยนะคะ สามารถมี นะคะได้กี่หมายเลขก็คือเอา นะคะส่วนที่1มี9ส่วนที่2 35 35ส่วนที่3ก็คือมีทั้งหมดเนี่ยต้อง 9,999 จำนวนนะคะเอามาคูณกันเยอะมากเยอะมากมีต้องเป็นเท่าไหร่100 ล้านหมายเลขโอ้โหไม่น่ารถในประเทศถึงได้เยอะมากมายนะคะเพราะว่ามันมีทางเลือกได้เยอะนะคะมันไม่ซ้ำกันมันจะไม่ซ้ำกันนะมันก็จะแบบแรนดอมสลับเรียงสับเปลี่ยนอะไรเงี้ยไปเรื่อยเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้เจอนะคะเรียงสับเปลี่ยนจัดหมู่อ่ะโอเคประมาณนี้เพราะฉะนั้นเขาใช้คำว่าไม่เกินไม่เกินก็แปลว่า1ก็ได้2หลักก็ได้3หลักก็ได้4หลักก็ได้ไม่เกินเอาอันไหนก็ใช้ได้นะคะไม่เกินเนาะอ่ะโอเคผ่านไปที่
อ๋อก็ทิ้ง
ผ่านไปที่ข้อไหน <laughs> ขอไปมีหลายงาน ซ้อนกันจนงงไปหมดอ่ะ ตัวอย่างที่10นะคะ มีจดหมายที่แตกต่างกัน3ฉบับเรามีจดหมายอยู่3ฉบับนะ You got mail บอกว่าไง มีตู้จดหมายที่แตกต่างกันอยู่4ตู้ มี4ตู้นำจดหมายไปใส่ตู้ได้ทั้งหมดกี่วิธีโอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ เรามาดูจดหมายฉบับที่1สามารถเลือกได้4ตู้ นะคะอาจจะเลือกตู้เบอร์1เบอร์2เบอร์3หรือเบอร์4ก็ได้นะคะนะ เขาไม่ได้บอกว่าห้ามใส่ซ้ำกันใช่ไหมคะอ๋อโอเคเพราะฉะนั้นตู้จดหมายฉบับที่2เองก็ บอกว่าฉันก็มีสิทธิ์ที่จะใส่ในตู้เบอร์1เบอร์2หรือเบอร์3หรือเบอร์4ก็ได้นะถูกไหมไม่ได้มีจำกัดว่าถ้าคนนี้จดหมายฉบับ1ใส่ตู้เบอร์ไหนแล้ว จดหมายฉบับอื่นห้ามมาใส่อีกอันนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขเพราะฉะนั้นฟรีสไตล์เบอร์2ก็บอกสามารถใส่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ตู้เบอร์3ไอ้ในจดหมายฉบับที่3ก็บอกฉันเองก็สามารถเลือกได้4อันเห็นไหมคะก็จะกลายเป็นอะไรลูกแต่ละอัน ก็จะโยงเส้นได้4โยงเส้นได้4แล้วเยอะมาโอ้โหออกลูกออกหลานยิ่งกว่านี้อีกนะเป็นโคโลนีเลย1 2 3 4เอาโทษคุณใช้สีไม่ดีแล้ว นะ เพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่คุณต้องวาดรูปวงเส้นไม่ต้องนักเรียนบอกนักเรียนเข้าใจแล้วพอจะเห็นภาพได้นะคะก็คือมันก็สามารถได้4คูณ4คูณ4ก็64วิธีนะคะจะมีเส้นสีส้มแตกออกไป64เส้น1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4นะโอ้เยอะมากเลยเหมือน ครูเอวาดอะไรคะ <laughs> เหมือนขานกมา64เส้นเพราะฉะนั้น64วิธีนะ อาจจะวิธีที่หนึ่งนั้นก็อาจจะเป็นแค่อาจจะเป็นประมาณว่า วิธีที่ในนั้นนะคะคุณยกตัวอย่างมาวิธีเดียวจาก64วิธีนะเยอะมากอาจจะเป็นแบบว่าตู้เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4ตู้นี้ใส่จดหมาย จดหมายฉบับที่1ใส่ตู้เบอร์2จดหมายฉบับที่2ใส่ตู้เบอร์3จดหมายฉบับที่4ใส่3ใส่ตู้เบอร์1อะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะนี่ก็เป็นแค่1วิธีใน64วิธีนั่นเองนะคะถ้าให้เขียนหมดก็ต้องเขียนไล่มาทั้งหมด64วิธีก็ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าให้รู้ว่ามันจะมีทั้งหมด64วิธีแน่นอนนะคะ โอเค นี่คือหลักการคูณนะคะหลักการคูณไปดูต่อลูก อันนี้ไม่ใช่เนาะมาดูอันนี้มาดูอันนี้นะคะ โอเคอันนี้มีตู้จดหมายที่แตกต่างกันอยู่4ตู้ก็คล้ายๆเมื่อกี้นะคะแต่ว่าจะมีเงื่อนไขมากขึ้นเขาบอกว่ามีอะไรบ้าง ลายโดนเด้งลายเด้งกันใหญ่เลยลายผู้ปกครองลายเด็กๆโอเคนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูให้เด็กๆก่อนเนาะ สีตู้นี้มีอยู่3สีเขียวเหลืองแดงนะแต่มี4ตู้นะถ้าต้องการทาสีตู้จดหมายตู้ละ1สี นะก็คือตู้หนึ่งจะมีสีเดียวจะสีเขียวหรือสีเหลืองหรือสีแดงได้แล้วจะทาได้หมดกี่แบบโอเคได้หมดกี่แบบ ก็เป็นไงคะไม่ได้บอกว่าห้ามซ้ำกันไม่บอกว่า แต่ละตู้ห้ามมีสีซ้ำกันไม่ได้บอกเพราะฉะนั้น มีสีตู้ตู้แรกนี่สีขั้นตอนที่1ตู้แรกนั่นเองนะคะขั้นตอนที่1คือตู้แรกฉันก็สามารถเลือกได้3สีฉันอยากจะเลือกเขียวเลือกเหลืองเลือกแดงมันเป็นเรื่องของฉันประมาณนั้นนั่นคือขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ไอ้ตู้ก็คือไอ้ตู้ เบอร์2ฉันก็เลือกได้3ไม่มีเงื่อนไขเนาะขั้นตอนที่3คือตู้เบอร์3ก็เลือกได้3วิธีและขั้นตอนที่4ก็คือตู้เบอร์4ก็เลือกได้3สีเพราะไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรบอกเพราะฉะนั้น นะก็จะได้ทั้งหมด3คูณ3คูณ3คูณ3 81วิธี81วิธีนะคะก็อาจจะเป็นครูยกมาตัวอย่างหนึ่งเช่น นะคะมีตู้จดหมาย4ตู้ใช่ไหมคะ ยกมาตัวอย่างหนึ่งอันนี้ยกมาแค่ตัวอย่างเดียวจากทั้งหมด81ตัวอย่างนะลูกนะจาก81 81แนวทางเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นตัวอย่างอย่างนี้คือ ทาตู้เบอร์1สีเหลืองทาตู้เบอร์2สีเหลืองทาตู้เบอร์3สีเหลือง อันนี้สีเดียวทาตู้เบอร์4สีเขียวก็เป็น1ใน81วิธีนั้นจริงๆมีถามว่ามีเยอะไหมมีเยอะมาก81วิธีแต่ครูยกมาแค่ตัวอย่างเดียวนะคะเด็กๆก็เรียง สับเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยนะคะ โอเคมีโน้ตนิดนึงตัวอย่างที่10เมื่อสักครู่กับตัวอย่างขั้นตอนการทำงานขึ้นอยู่กับว่าจดหมายแต่ละฉบับจะไปในตู้ใดส่วน ข้อ11นั้นขึ้นอยู่กับตู้จดหมายว่าจะทาสีใดนะคะ โอเค ก็ ผ่านไปที่ 12 12นะคะ เป็น อะไรเอ่ย เป็น ห้างสรรพสินค้าชนิดหนึ่งมีการจัดแสดงเสื้อกระโปรงมาดูซิเสื้อกระโปรงกางเกงนะของผู้หญิงของสตรีนะคะโดยใช้หุ่นโชว์เนี่ย หน้าร้านนะคะทีนี้มีเสื้ออยู่12แบบเยอะไหมโอ้โหเสื้อ12ขั้นตอนที่1เสื้อ12นะกระโปรงมี8กางเกงมี6นะกระโปรงกางเกงจะไม่ใส่พร้อมกันแน่นอนจะไม่ใส่พร้อมกันนะคะโน้ตเลยไม่ใส่พร้อมกัน อ่ะ เพราะฉะนั้น นะคะ เราก็จะต้องจัด นะคะ ด้านบนก็เป็นเสื้อเนาะด้านล่างจะเป็น กระโปรงหรือกางเกงก็ได้ ก็จะมีอยู่2ขั้นตอน อันนี้มี2ขั้นตอนเท่านั้น2ขั้นตอนคือบนกับล่างนะคะ บนกับล่างนะคะ บนเนี่ยมีได้12ทางเลือกเสื้อผ้าส่วนล่างเนี่ย ก็จะเป็นกระโปรงหรือกางเกงเลือกเอา กระโปรงมี8กางเกงมี6อันนี้มันเป็นกฎการบวกนะคะสำหรับตัวท่อน ล่างเนี่ยเป็นกฎการบวกคือ8กับ6 8วิธีกับ6วิธี นะคะ ก็กลายเป็น14วิธี แปลว่าท่อนบนมี12ท่อนล่างมี14ก็เอามาเป็นหลักการคูณกัน ก็จะได้ทั้งหมด168วิธีในการดีไซน์เสื้อผ้าให้กับหุ่นนะคะ ให้กับหุ่นนั่นเองอ่ะ แล้วก็อะไรลูก โอเค เดี๋ยวเหลืออันนี้อันเดียวนะ แต่ว่าอันนี้จะให้ดูนี่ก่อนนะคะ ก็คืออะไรคะ สมมตินี่เราเห็นชัดๆเลยอันนี้รูปนี้แบบ ที่ ของเราได้มากเลยนะ มาดูอันนี้นะจ๊ะเด็กน้อย ก็คือหนูดูนะลูกนะ อ่ะ เรามีเสื้อเห็นไหมคะ เรามีเสื้ออยู่กี่แบบ เสื้อเรามี3แบบนี่ โอ้เสื้อสีเหลืองแขนยาวฉันชอบจังเลยดีไซน์ของแนวฉันเลย หรือบางคนบอกว่าฉันชอบเสื้อ ขาวๆระบายระบายผู้หญิง อีกคนบอกว่าฉันชอบเสื้อเท่ๆเก๋ๆมีกระเป๋าอะไรเงี้ยอ่ะมีเสื้ออยู่3แบบ แล้วก็เป็นไงคะอ่ะ อันนี้คือท่อนบนของเรานะคะ องค์ประกอบที่1ขั้นที่1ขั้นที่1มีทางเลือกอยู่3วิธี ต่อมาขั้นที่2จะต้องใส่ข้างล่างจะใส่เป็นกระโปรง วันนี้จะเป็นแนวแบบ ดูสวยหวานหวานหรือเปล่าไม่รู้กับอีกอันนึงแบบเท่ๆทะมัดทะแมง ก็อันนี้คือขั้นที่2อันนี้คือขั้นที่1เนาะ อันนี้ขั้นที่2นะคะ ส่วนขั้นที่3อันนี้มีขั้นที่3ให้เราดู แต่ขั้นที่3ดันมีทางเลือกเดียวก็คือคูณ1ก็ไม่มีปัญหานะจะเห็นว่าทุกคนใส่รองเท้าเหมือนกันหมดเลย ก็กลายเป็นอะไรคะ3คูณ2คูณ1นะคะ เป็น3คูณ2คูณ1ได้เป็นเท่าไหร่คะลูก ก็ได้เป็น6อ่ะก็จะเห็นว่ามี6แบบ1 2 3 4 5 6เหมือนเมื่อกี้ที่เราบอกนะคะ คือบางอันมี81วิธีที่เราเห็น1หรือ64วิธีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะเป็น เหมือนเนี่ย มี81คนมี64คน แต่นี่คือมีแค่6ข้อนี้คือมีแค่6ก็คืออะไรคะ อาจจะเป็นเสื้อแดงมีกระเป๋ากับกางเกงรองเท้า หรือจะเป็นเสื้อสีขาวหวานๆกับกระโปรง อันนี้ดูนะ ถ้าเสื้อแดงกับกางเกงอาจเป็นเสื้อแดงกับกระโปรงก็ได้นะอาจเป็นเสื้อขาวกับกระโปรงก็เป็นเสื้อขาวกับกางเกง หรือเสื้อเหลืองกับกางเกงก็เสื้อเหลืองกับกระโปรงแล้วแต่นี่คือสุดท้ายเนี่ยเราก็จะทั้งหมดนี่คือวิธีทั้งหมด ที่เราจัดมันเข้าไป ในงานที่เราต้องทำงานที่เราต้องทำก็คือ ใส่เสื้อผ้าจัดเสื้อผ้าดีไซน์เสื้อผ้าก็จะมีเสื้อผ้าอะไรบ้างกางเกงกระโปรงหรือรองเท้าเนี่ยเป็นขั้นตอนอันนี้มี3ขั้นตอน ขั้นตอนแรกมี3วิธีขั้นตอนที่2มี2วิธีขั้นตอนท้ายมีวิธีเดียวก็คูณ1ไปไม่มีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือกฎ ตัวอย่างที่เราเห็นภาพของกฎการคูณมันมีหลายขั้นตอนถ้าเป็นกฎการบวกเนี่ยขั้นตอนเดียวเอามาบวกกันนะอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยววันนี้ประมาณพอเท่านี้ก่อนละกันนะให้เห็นตัวอย่างที่หลากหลายของกฎการคูณ